สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าวาจะมาอัปเดตสวนถั่วตัวเอง สวนหลังบ้านค่ะ หลังจากที่ได้ปลูกตั้งแต่ต้นเดือนธันวานะคะ ตอนนี้ออกดอกแล้วกำลังจะได้กินแล้วนะจ๊ะ ดูนะ นี่ อันนี้เป็นแปลงถั่วหลังบ้าน ตอนนั้นที่ป้าวาลงไว้อะมันเพิ่งเกิดใช่ไหม ประมาณต้นเดือนธันวา ธันวามกรา อันนี้มกรายังไม่สิ้นนางก็ได้งาม งามมากเลยนะคะทุกคนนี่ เขาบอกว่า อยากกินลูกให้ตัดใบ อยากกินใบให้ตัดดอก ต้องตัดใบนะคะลุงอู๊ด อันนี้เป็นฝีมือลุงอู๊ดนะ ออกกำลังกายทุกเช้าทุกเย็น ให้เวลากับสวนผักเยอะมากเลย นู่น อันนู้นกำลังถอน <laughs> หญ้าออกจากผัก ตอนนั้นเราก็ปลูกผักหลายอย่างนะคะทุกคน มีทั้งถั่ว แล้วก็มีผักกาดเขียว เอาไว้ทำอะไรนะดองใช่ไหม
แกงส้ม
เอาไว้ดองแล้วก็แกงส้ม อันนี้ผักกาดเขียวนี่เห็นไหม อันนี้แปลงผักกาดเขียวลุง นี่แปลงผักกาดเขียว อันนี้ก็ผักชีลาวเอาไว้แกงอ่อม ผักชีลาวเอาไว้แกงอ่อม อันนู้นเป็นผักชีไทย อันนู้นก็เป็นต้นหอม ปลูกไว้แล้วก็ได้กินจะได้ไม่ต้องไปซื้อ ตอนนี้มะเขือเทศกำลังขึ้นเยอะเลยเนาะ นี่ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวที่เขาเอาไว้แกงส้มแล้วก็ไว้ดอง ลุงอุ๊ดแกชอบกินดองผักกาด ไอ้ที่นู่นก็จะเป็นคะน้านะคะ คะน้าก็จะเป็นห่างๆแล้ว เพราะว่าตัดไปกินบ้างแล้วจ้า นี่ เป็นห่างๆ ตัดไปกินบ้างละ มาทางนี้ก็จะเป็นคะน้าเหมือนกัน อันนี้คะน้า อันนู้นก็จะเป็นต้นหอม ถอนไปกินบ้างแล้ว ผักกาดเขียว ใบใหญ่ๆนั่นก็จะเป็นเผือก ใบใหญ่ๆเป็นเผือก เห็นไหม ถั่วก็จะได้กินแล้วนะ ประมาณ2 เดือน เนาะ นี่ออกดอกละ ออกดอกละ เดี๋ยวก็ได้กิน สวนหลังบ้านค่ะ ใครมีที่มีทางก็ปลูกได้เลยนะคะ ใครไม่มีที่มีทางก็ปลูกในกระถางก็ได้ เอาไว้กินเราเนาะ แปลงนี้กำลังลงไอ้นี่ หอม หอมกับกระเทียม เนี่ย แปลงเนี้ย ทำไปค่ะ ทุกเช้าทุกเย็น ออกกำลังกายนะคะ ว่างแล้ว อันนั้นก็จะเป็นบวบ เอ้ย ไม่ อะไรนะ เขาเรียกอะไร บวบลายๆ อ่ะน่ะ นี่ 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 กำลังขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงกำลังออกดอก เห็นไหม อันนี้เป็นดอกไม้สีทอง เนี่ย กำลังออกดอกเลยนะคะทุกคน ก็มีหลายต้นนะคะ กำลังแทงดอกกันทั้งนั้นเลย กำลังแทงดอกกันทั้งนั้นเลยจ้า ดูช่อนี้สิ ติดแล้วเนี่ย ช่อนี้ติดแล้ว นี่ นี่นะคะ นี่ ช่วงนี้ ตั้งแต่นี้ไปถึงเมษาไม่น่าจะได้ว่างนะ เพราะว่ามะม่วงก็จะออกลูก เราก็จะได้ห่อมะม่วงกัน ตรงนู้นก็เป็นสวนมะม่วงของป้าวานะคะ กำลังแทงดอกเลย นู่นนู่นนู่น ทางโน้น กำลังแทงดอก เดี๋ยวพอมันเป็นลูก พอมะม่วงเป็นลูก เดี๋ยวป้าวาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าป้าวาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ